หัวเอ็งเหลี่ยมอ่ะ
หัว <laughs>
เอ็งหัวโคตรเหลี่ยมเลย
ทำไมหัวเราแบบนี้วะ
หัวแบนด้วยด้วยซ้ำ
หัว
เดี๋ยวเราไปซื้อปืนดีกว่าเราเพื่อเผื่อ เผื่อมายิงคนเล่นๆยกเว้นเอง
โอ้มันรอนานไหมเนี่ย
เออ เออ เขาบอกให้รออ่ะไม่รู้ว่านานเท่าไหร่คือเขาบอกให้รอแล้วทำไม
นั่งนี้ยังรอได้เลย
ทำไมหน้าเองเป็นอย่างนั้น ทรงจะพะเลิน เขาจะคิดว่าเราเป็นรูปปั้นไงเพราะเรายืนอยู่ข้างบนนี้
ทหารยิงเข้าเราไม่เข้า
ฝึก เฮ้ย ไปนายเขาบอกประกาศฝึกประชาชนที่เข้าที่เข้ากลุ่มแล้วอ่ะ งั้นก็มาใส่ชุดก่อนนี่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  มาใส่ชุดตรงนี้ ใส่ใส่ชุดใส่หมวก ใส่หมวก ใส่หมวกโอเคเอ็งมายืนตามช่องนี้เดี๋ยวเราจะยืนดูเดี๋ยวเราจะเดินตามไปด้วย เอ็งมายืนในช่อง มายืนในนี้ใส่ชุดแล้ว เออยืนในตรงช่องดิ เออ เออแม่เขาบอกเข้าแถวแล้วเราจะยืนดูเพราะเราเพิ่งเป็นทหารหน่วยยศยศหนึ่งนะเราไป ช่วยเราช่วยฝึกเองไม่ได้เรายศหนึ่ง เดินเดินตามเขาเดินตามเขา
มันแหลกเองอย่ากดดันดิ
<laughs> เลยหันเองหันขวา โอเคเดี๋ยวเราจะเดินเดินตามเองจากไกลๆจะดู โอเคเราแคปหน้าจอเอง เดี๋ยวเขาจะพาไป ไป ไปให้ยศและเขาจะสอนเองใส่ชุด เออ เขาจะให้เองหน้ากระดาน โอ้เขาให้ยศเองแล้ว เองเป็นทหารแล้ว แต่เองอย่าเพิ่งออก โอ้โอ้ <laughs> มันมันไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร เอออย่าเพิ่งออกเกม
ไม่เป็น
โอ้ย เองเป็นทหารแล้วเองยศหนึ่งแล้วเองเองเท่าเทียมกับเราแล้วอ่ะ
เป็น
เออเขาจะพาพาฝึกไปแต่งตัวไป ตามเรามาตามเรามา
เสียงบาไปบ่าย
เดี๋ยวเขาจะพาเอง เข้าแถวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะพาเองไปถ่ายรูปปะถ้าเราจำได้ นี่เองเป็นทหารแล้ว เองตึงแล้ว คืนนี้เขาจะพาเองไปซื้อปืนไปอะไรเงี้ย พาไปวื้อปืน
ความเป็น
มา อืมเองต้องไปถ่ายรูปหน้าตึก เนี่ยเขาจะพาเองมาถ่ายตรงเนี้ย เองหันไปฝั่งนู้นอืม เออเอ็งไปอยู่ตรงกลางเอ็งไปอยู่ตรงกลาง เออ เอ็งเอ็งอย่าบังเขา
ตรงหน้าไว้หัด
วันทยาหัด โอเค
ปืนลง
เอ็งเอ็งต้องไปซื้อปืนแล้วทีนี้ ไป เดี๋ยวเราจะนำทาง อีกนิดเดียวนะทวีแค่ซื้อปืนก็จบแล้ว
ดาวตกเอ้าดาวตกอะ เอ้าดาวตก อ้าวนี่จะมายังไงวะ ซื้อปืนแล้วต้องออกเกมใช่ไหมเนี่ย แล้วบัตรมูลมาแล้วตอนนี้ ดาวตก หลังที่พี่ว่าพี่มาไม่ทัน
เอ็งเดินไปตรงนั้นเองก็ซื้อไอ เอ็ม เอ็ม หนึ่งอะไรอะ
ได้ก็คือ
เอ็งซื้ออัน เอ็ม หนึ่งเก้าอ่ะ
ทำไมอารมณ์มันยืดออกมาแบบนี้ ทำไมไอ้หนึ่งตายมันยืดออกมาเลยเนี่ย ยืดออกมา ตาย
อันที่สี่นะบอกอันที่สี่
ก็อันที่สี่ไงก็ไอ เอ็ม หนึ่งเก้าอ่ะ มึงซื้อยัง
นี่แหละ
นะเออใช่นั่นแหละ จบการฝึกแล้วเข้าแถว เออเออเออ นายเดี๋ยวเราจะส่งรูปที่เราถ่ายไปให้เอง
จะได้คนวิดีโอเช้าเลยยังไม่ถึง
โอเคท่านผู้ชมวันนี้พวกเราก็จะจบคลิปแล้วเพราะว่าณัฐวีกลายเป็นทหารไปแล้วอ่ะ
ไม่ เข้า
พอเรา
มันมีสงบจัง
ใช่เพราะเพราะเราเท่าเทียมกันแล้วเพราะเราอยู่ยศหนึ่ง เดี๋ยว
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวข้างหน้าอาจจะมาเราอาจจะพาเองให้เป็นยศสองก็ได้เป็น โอ อาร์ สองกับเรา เองอาจจะมาฝึกกับเราไงในอนาคต แล้วก็จบคลิปแค่นี้แหละบ๊ายบายท่านผู้ชมฮ่าฮ่า